มันมาจากไอเดียที่ว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องมองอนาคตมากกว่าปัจจุบัน อันที่สองเนี่ยต้องมองความเป็น agility คือการปรับเปลี่ยนมากกว่าการติดกับดักระบบ และอันที่สามเนี่ยก็คือจะต้องมองคุณค่ามากกว่าตัวเลขทางการเงิน เป็น สาม ไอเดียของการที่เราวางให้กับ DHV จริงๆ เรามีวิสัยทัศน์อยู่แค่ สองคำ คือคำว่า agile คือการปรับเปลี่ยนแล้วก็ตัวคำว่า value นะฮะจึงกลายเป็น Agile Organization of Value เราก็จะมีบอกกับทีมงานของเราเสมอว่าเป้าหมายก็คือว่าจะต้องพยายามแก้ pain point ในอดีตนะฮะแล้วก็สามารถเท่าทัน สิ่งต่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและ อนาคต ตัว DHV ของเราเนี่ยเราอยากเป็น first mover คือเป็นคนที่ช่วยปลุกกระแสให้กับสังคม โดยเฉพาะทางด้านสาธารณสุขเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงให้คนเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบจากการรักษาเนี่ยมาเป็นการสามารถรู้เท่าทันโรคพึ่งตัวเองมากกว่าการพึ่งแพทย์ เพื่อให้ Healthcare Cost ของไทยที่ขณะนี้กำลังทะยานสูงขึ้นเรื่อยๆ ลดลง และให้คนแข็งแรงขึ้นเพื่อให้ จี ดี พี ของทั้งประเทศไทยเนี่ยดีขึ้น
เราอยู่ใน business ของโรงพยาบาลมาเป็น สิบ สิบ ปี ดังนั้นเนี่ยเราเห็นปัญหาในแต่ละจุด จากปัญหาเราก็พยายามที่จะดูว่า เอ้ย เราจะเอาเทคโนโลยีหรืออะไรที่จะเป็น solution ในการแก้ปัญหานั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น ตัวแรกเลยเนี่ยคือสมิติเวช Plus นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของโรงพยาบาลสมิติเวช ต่อมาที่สมิติเวช Virtual Hospital นะคะ ต้องบอกว่าเป็น Virtual Hospital แห่งแรกในเมืองไทยนะคะ ที่จะสามารถทำให้คนไข้เนี่ยหาหมอได้ทุกที่ทุกเวลา SkinX เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เป็นการร่วมมือกันระหว่าง DHV กับ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันหาหมอผิวหนัง ซึ่งหมอใน SkinX เนี่ยไม่ใช่เฉพาะหมอของสมิติเวช แต่เราเปิดกว้างนะคะสำหรับโรงพยาบาลและคลินิกต่างๆนะคะ Engage Care เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับแพลตฟอร์มในการมอนิเตอร์ระดับน้ำตาลในเลือด ระดับความดันนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่คนไข้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดตามดูแลนะคะอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการที่เรามีแอปพลิเคชัน Engage Care นี้ก็จะช่วยตอบโจทย์ทำให้การรักษาคนไข้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ นอกไปจากนั้นนะคะ เรายังสนใจในทุกๆ journey ของคนไข้ เราก็มีตัวแอปพลิเคชันสมิติเวชพร้อมสมิติเวช Pace นะคะที่ช่วยในการตอบโจทย์ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามสถานะการผ่าตัด หรือว่าติดตามสถานะการรักษาขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลค่ะ แม้จะเป็นโรงพยาบาลแต่เราไม่อยากให้ใครป่วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ได้ develop ตัวอัลกอริทึมที่ช่วยในการ predict ตัวความเสี่ยงต่อโรคต่างๆนะคะ เป็น เอ ไอ risk score นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้แพทย์สามารถที่จะดูได้ว่าคนไข้คนไหนมีความเสี่ยงต่อโรคอะไร แล้วก็ควรที่จะต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะ
ครับ Digital Health Venture เนี่ยก็เป็น leading health tech company นะครับ เนื่องจากว่ามีการ synergy มีการทำงานร่วมกันนะครับระหว่าง healthcare expert นะครับแพทย์พยาบาลนะครับ นักโภชนาการ นักกายภาพบำบัด มาทำงานร่วมกับ ไอ ที Specialist Data Scientist Computer Software Engineer ร่วมกันสร้าง Deep Tech Solution สำหรับ Healthcare ขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีการนำเอา เอ ไอ เอา Machine Learning นะครับ ใช้ข้อมูล Genetic ใช้ข้อมูล Lifestyle นะครับ การออกกำลัง การพักผ่อน การทานอาหาร ข้อมูลการเจ็บป่วย ประวัติการรักษาต่างๆ ตลอดจนข้อมูลสุขภาพของครอบครัวเนี่ยมาประมวลผลนะครับ เพื่อจะสร้างออกมาเป็นแผนการดูแลสุขภาพส่วนบุคคล ตลอดจนการเชื่อมออนไลน์ to offline นะครับ เพื่อให้เกิด efficiency ใน healthcare system ของประเทศไทย
ดี เอช วี เรามีรูปแบบการทำงานเหมือนสตาร์ทอัพนะครับ ก็คือเราเน้นที่เรื่องของ speed แล้วก็ความคล่องตัวในการทำงาน เราให้ความสำคัญกับผลลัพธ์นะครับ เพราะงั้นเราค่อนข้าง flexible ในเรื่องของเวลาแล้วก็สถานที่ทำงาน ขอแค่คุณสามารถ deliver ได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นทีม เปิดกว้างต่อการแสดงความคิดเห็นนะครับ เรา encourage ให้คนเนี่ยคิดนอกกรอบนะครับ ลองผิดลองถูกนะครับ แล้วก็เสนอไอเดีย เพราะเราเชื่อว่าทุกความเห็นมีความสำคัญกับเราครับ ดี เอช วี มีคนหลาย gen นะครับ มาจากหลากหลายสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Healthcare ไอ ที Engineer Business นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีจุดแข็งต่างๆ มารวมกัน ที่สำคัญเลยเนี่ยทุกคนที่ทำงานที่เนี่ยสามารถได้เห็นจริงๆว่าไอเดียแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ pain point ของลูกค้าเนี่ยเกิดขึ้นจริงมี Impact นะครับ สร้างคุณค่าให้กับลูกค้าองค์กร แล้วก็ Healthcare Ecosystem ของเมืองไทยจริงๆนะครับ เพราะว่าเรามีบริษัทแม่ แล้วก็ทีมแพทย์บุคลากรที่พร้อมที่จะนำ solution ที่คิดขึ้นมาเนี่ยไป implement ใช้ได้ทันทีครับ
อยู่ที่นี่เนี่ยก็จะสามารถมีความคิดที่นอกกรอบได้ ที่สำคัญที่ดีเลยก็คือมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาครับที่เกี่ยวกับ HealthTech ถ้าทำงานที่อื่นเนี่ยก็จะไม่มีในส่วนนี้
Facility ก็สำคัญนะคะ เพราะว่าตัวสถานที่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าอยากทำงานมากขึ้น ที่นี่ก็จะมีโต๊ะให้เลือกมากมายหลายแบบให้เลือก หรือว่าถ้าเราเหนื่อยมากก็ไป take power nap ไปนอนเลยก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เรามีตู้เย็นที่จะสามารถเติมพลังท้องได้ทั้งวันด้วยค่ะ เราก็ได้พัฒนาตัวเองด้วย เพราะว่าอยู่ที่นี่เนี่ยก็มีteam lead ที่ดี มีหัวหน้าที่ดีนะคะ เขาก็จะช่วยแนะนำเราได้ ถ้าเราทำผิดเขาก็จะแนะนำในสิ่งที่ถูก หรือถ้าเราทำถูกเขาก็จะแนะนำสิ่งที่ถูกต้องกว่า ทำยังไงให้มันยกระดับตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
การทำงานกับ ดี เอช วี เนี่ยเหนื่อยสนุกแล้วก็มันแน่นอนครับ เราอยากได้คนที่มีเคมีตรงกันครับ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ขณะเดียวกันก็รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นที่มี passion นะฮะอยากเห็นระบบสาธารณสุขของเมืองไทยเนี่ยดีขึ้น อยากเห็นคนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น